พุ่น โอ้โห สร้างง่าโตบักใหญ่ง่ากะใหญ่โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามิ่งย่างไป ออกกำลังกายแล้วก็สิไปเข่าทางพุ่น ไปบ้านพี่ดาว โอ้โห โอ้ โอ้ เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นผู้ใดในพี่ดาบ่ เอาพี่ดา อู้แลนกินกินกินเลยวะโอ้ย หัดยาง หัดผูกกับแม่แล้วมิ่ง อืม แน่เศร้านั่นเศร้านี่อยู่ไวๆอยู่ โอ้ยเพิ่นก็หูจักเศร้าหาหญ้าคือกัน <laughs> เศร้าหาหญ้าเศร้าหาหญ้าแล้วโอ้ท้องฟ้า โอ้สีฟ้าแจ่มใส
ตอนนี้อากาศร้อนมาก
สิบ่ร้อนดอกคือ โอ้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  สวนทางปืนสวนทางปืนแล้วโอ้โห โอ้ ง่าใหญ่เถอะวะ หลบเราหลบหลบหลบ นิ่งครับนิ่งนิ่งนิ่งครับนิ่ง นิ่ง โอ้ย ยังไม่กันสั่นข่อยนี่เป็นยังไงน้อ ปุ่น โอ้โห สร้างง่าตัวบักใหญ่ง่ากันใหญ่โอ้โห มาลูกมาเร็วๆ โอ้ โอ้ย มามามา เอาเล่นเล่น จะไปบ้านพี่ดาวนะแต่ว่า พายางออกกำลังกายก่อน หุ่นเสียงกระดิ่งเพิ่น กิ้งลิงกิ้งลิงกิ้งลิงหุ่นโอ้โห แลนกุนกุน แลนกุนกุนเลย เฮ้ย แข็งแรงแข็งแรงครับผมแข็งแรงมากครับ <laughs> เอาเอาแลนลูกแลนแลนแลน นิ่งแลนนิ่ง แม่แม่ไปใส่เมง อืมฮะ เอาอยู่บนเนาะ ใกล้แล้วใกล้ถึงบ้านพี่ดาวแล้วไปแล้วเอ้าไป พี่ดาวครับ เอ้ยพี่ดาวเบิ้ง พี่ดาว มารับผมแน่พี่ดาว โอ้กุ้งจุงกุ้งจุงไป <laughs> โอ้ยแล่นออกก่อนแม่เพิ่น ไปแล้วไปแล้ว แน่ ไปแม่ลูก มิ่ง มันก็เจ็บอะไรติเนาะฮอดแล้วฮอดแล้ว พนักงาน พนักงานปอกอ้อย <laughs> ถึง ถึงหมองปลูกแล้วเด้อหมองผูกหมองอยู่แล้ว <laughs> ผมถึงที่พักผมแล้วครับ แม่ เอฟ ซี ครับ ผมรออยู่นี่นะครับ แฮะแฮะแฮะ แฮะแฮะ แฮะ แฮะ มิ่งมิ่งมิ่ง นิ่งลูกนิ่ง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  ถือขอในเป็นหยังเด้อ มามาลูกมามาเร็วเร็วเร็ว มา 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 นิ่งนิ่งลูกนิ่ง โอ้ นิ่งลูกนิ่ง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  นิ่ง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  โอ้ย มิ่งจะมาเขาโรงเรียนแล้ว มาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อย่าไปไหนจะไปไหนครับมิ่ง ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดถูกใจให้แม่พังหางดีพายน้อยมิ่งมงคลของเรา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ